สวัสดีครับ กลับมาปะกับครัวเปื่อนควรแหมแล้วครับ วันนี้ครัวเปื่อนควรก็จะเสนอ ลาบปลาดุกครับ ลาบปลาดุกเนี่ย ส่วนประกอบวัตถุดิบมีอย่างพ่องเดี๋ยวเราไปดูกันที่แน่ๆผมจะเอาปลาดุกเนี่ยไปย่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ปลาดุกที่เราย่างมาแล้วนะครับก็จะแกะนะครับแกะเอาก้างมันออกครับ ต้องเอาก้างออกให้ดีต้องสังเกตให้ดีนะครับเพราะก้างนี่ถ้ามันไปติดคอหรือข้าเลยยุ่งเลยครับ แกะออกครับ แกะเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเอาเนื้อปลาดุกนี่ครับไปลาบนะครับ เดี๋ยวผมลาบแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะมาให้พร้อมกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ ปลาดุกลาบเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปกลับมาดู ส่วนประกอบว่าการลาบปลาดุกครัวเปื่อนควรใจอย่างพองนะครับ ครับส่วนประกอบของลาบปลาดุกกะที่แน่ๆก็ต้องมีวัตถุดิบครับคือปลาดุกที่เขาลาบมาแล้วนะครับปลาดุกนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกลาบนะครับส่วนของพริกลาบก็จะมีพริกแห้งครับพริกแห้งเอาไปจีเนาะ กระเทียมครับกระเทียมสดกะปิเอาไปมกครับ หอมแดงเอาไปมกมะเขือแจ้เออมะเขือเหลืองนะครับไปมกกับปลาแคนครับ ส่วนประกอบทุกอย่างนะครับตำรวมกันครับตำรวมกันก็จะเป็นได้พริกลาบถ้วยนี้เลยครับ นี่ครับพริกลาบครับพริกลาบป่าเนาะเขาจะสามารถเอาไปลาบป่าได้ทุกชนิดนะครับอ่าว่ามีอย่างเพิ่มเติมครับส่วนประกอบก็มีข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วอ่าใจข้าวเหนียวนะครับข้าวคั่วข้าวเหนียวเนาะมันจะได้เหนียวแน่นน้ำน้อย แล้วก็ ต้นหอมผักชีผักแพรวหรือว่าผักไผ่บ้านเฮานะครับอ่าสามอย่างนะครับแล้วก็ หอมแดงเจียว กระเทียมเจียว เลยนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ตั้งน้ำนะครับผมก็จะใส่น้ำสต๊อกลงไปครับ น้ำสต๊อกตัวเนี้ยถามว่าเอามาจากไหนผมเอาหัวปลาดุกไปต้มครับ ต้มไว้พอเอาน้ำสต๊อกออกมานะครับพอเราได้น้ำสต๊อกแล้วมันก็จะก้นก้นลาบมันจะจะได้ง่ายๆขึ้นนะครับ ใส่ปลาดุกไปครับ นี่ครับปลาดุก ปลาดุกที่เขาลาบแล้วนะครับ นี่ ใส่พริกลาบลงไปครับพริกลาบปลาดุกที่เขาตำไว้แล้วนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลาบนักๆครับ มันก็จะหอม นี่ครับ อ่าเราจะเติมน้ำสต๊อกเข้าไปครับมันจะได้ก้นง่ายเนาะ ผมปรุงรสได้เลยครับปรุงรสมีอย่างพอผมก็จะใส่ นะครับ กระเทียมเจียวครับ หอมแดงเจียวครับ คนครับ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ครับ ผักไผ่ต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้กับคนครับคนเข้ากัน ครับ ถ้ามันบอกข้วยครับก็ใส่น้ำไปให้น้อยครับ เพราะเดี๋ยวผมจะใส่ข้าวคั่วนะครับผมก็ต้องมีน้ำเนาะ น้ำสต๊อก ที่ผมผมก็มาเตี้ยวเดี๋ยวผมจะใส่ข้าวคั่วครับ นี่ นี่ครับข้าวคั่วครับใส่ไปครับผมใส่ข้าวคั่วข้าวเหนียวนะครับ กดครับกดไปเรื่อยๆนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวข้าวคั่วเนี่ยจะทำให้ปลาฟูไม่แห้งครับ นะครับเริ่มหอมเตะดังแล้วครับแบบนี้ ผมก็จะเตียวน้ำสต๊อกหน่อยนะครับ เพื่อให้ข้าวคั่วเนี่ยมันได้สุกๆเนาะ นี่ แล้วผมก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับบางคนก็ใส่ผงปรุงรสเติมได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วบ่ใส่ครับ เพราะว่า พริกลาบปลาดุก มีครบทุกรสแล้วครับ ใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับลาบปลาดุกครัวเปื่อนควรครับ ครับ ถ้าขี้ข้านญาติบ้านมากินที่ร้านได้นะครับเดี๋ยวจะทำให้กินนะครับ จะได้ผมก็ฝากช่องครัวเปื่อนควรด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเมนูหน้ามีอย่างเดี๋ยวมาดูกันครับว่า อี พี ต่อไปคืออย่างนะครับ ขอบคุณครับ